ครับสวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้พ่อใหญ่ชัยน้อยสีมา แนะนำยางด้วยครับเด้อพอดียางเขามาล็อตใหม่ครับผมครับสำหรับผู้ใดพี่น้องที่ รอยางเส้นน้อยๆอยู่นะครับมื้อนี้พ่อใหญ่ชัยน้อยจัดมาให้แล้วเด้อครับเด้อครับผมผู้ใดมัก 12ครับ12มิลนี่ก็สำหรับยิงหนูนะครับนี่หนาคือกันครับเป็นยางรุ่นหนา ครับว่ากับพอดีดึงครับผมสำหรับยิงหนูนะพี่น้องครับ ประมาณนี้แล้วครับผมครับ มี13มิลครับผม13มิลก็ ครับ สำหรับยิงปลาเนาะพี่น้องเอาตัวนี้ไปครับผม3 14ครับผม14ตัวนี้นี่ ยางหนาเลยนะครับพี่น้องอ้วนเองเต็งเลยตัวนี้ครับผม ครับ ตัวไหนแห้งดีก็เอาครับผมสำหรับยิงปลาเนาะใส่โรลเลอร์ครับผมรุ่นนี้ ใส่โรลเลอร์ครับผมนี่สีหนึ่งครับผม ครับ14มิลด้วยกันนะครับ ครับมักสีใดก็แจ้งเข้ามาครับผมมี ตอนนี้มีสีเทาสีส้ม สีอหย่างเขาเอิ้นสีอย่างไร ส้ม ส้มน้ำตาลจิ <laughs> บ่รู้กันไม่ใช่ใส่หน่อยก็ได้สีนั้นสีใดก็สีนั้นแล้วเนาะพี่น้อง ครับนี่ครับ สนใจทักเข้ามาได้ครับเด้อผู้ใดล่อยาง12มิลไปใส่ ยิงหนูครับผมนี่ตัวนี้ครับผม สีพอดีครับผมผมว่าแข็งหลายตึงหลายครับ สำหรับยิงหนูครับแต่ยิงปลาก็ พ่อใหญ่ใส่หน่อยแนะนำให้เอารุ่นนี้แล้วครับเด้อมันสิ แข็งนี่มันต้องใส่หลายเส้นนะครับผม ใส่ปีกข้างข้าวใส่ นี่อย่างนี้รุ่นนี้นะครับ ใส่เส้นเดียวก็ยิงลงไป เสียเอาแห้งปัดเลยครับผมพี่น้อง ครับ อ้วนก็อ้วนแน่พุ่น จานตะดึงบ่ไหวพุ่นแล้วครับผมพี่น้องผู้ใดแห้งดีทักมาได้ครับเด้อครับผม คือเก่าครับผมร้านพญาไชน้อยขาย80 บาทครับผม ครับไป ใส่กันครับผมพี่น้องครับ เอาสำนีเนาะพี่น้องละ ฝากพี่น้องไว้สำนีแล้วครับผมเขามาใหม่ๆครับผมครับพี่น้อง นี่ลายอยู่ครับผม ลายอยู่ครับลายอยู่ครับผม สั่งเข้ามาครับผมเขาทุกเดือนแล้วครับของครับผม ครับเบิดเร็วสั่งเร็วครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ
ถ้าผัวบ่เมื่อเมียก็ด่าเมียหาย เมียไปบอกว่าจะไปหาเงิน แต่แล้วไปเพลินกับผู้ชายคนใหม่ ผัวว่าเจ้าก็บ่สนใจ ผัวว่าเจ้าก็บ่สนใจ ผัวบ่ให้ไปเมียก็บ่เคยฟัง